โอ้ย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  <laughs> ครับ น่ารักครับ หนูเย็นๆคุณแม่ก็จะ พอไปทับขาแม่แม่ก็จะยกขาหนีครับ เฮ้ย สวัสดีครับ พังหางดี มิ่งมงคลครับ Channel ครับเอาวันนี้มา อีกวันนึงครับตอนเช้าๆสดใสสดใสครับ โอ้ยวันนี้ สังเกตดูที่นั่งดูที่บ้านเห็นวิ่งเล่น โอ้ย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  ระวังลูกระวังระวังระวังครับโอ้ย โอ้ยสงสัยมันยังสงสัยยัง โอ้ยโอ้ย โอ้ย ยังสงสัยอยู่ครับว่า มันคืออะไรตรงเนี้ย แกก็วนอยู่อย่างนี้แหละโอ้โอ้ อ่า อ่า ทำไมไม่ปรับพื้นที่ให้ราบล่ะครับเอ่อพอดีว่าถ้าปรับให้ราบแล้ว เวลาช้างถ่ายมูลถ่ายปัสสาวะครับมันก็จะ ไหลกองครับตรงไหนที่ว่าช้างเอาเท้าขุด เอาเท้าขุด หลุมมันจะเป็นหลุมนะครับดิน เวลาถ่ายมูลถ่ายอะไรก็จะไปกองตรงนั้นครับอาจจะเป็นการเพาะเชื้อได้ครับบางทีเนาะอาจจะคิดไปในทางการแพทย์เขาว่า แต่ว่า ทุกเชือกครับ ไปสังเกตดูได้ว่า จะมีเนินอย่างนี้นะครับเวลาถ่ายมูลก็ ช้างก็จะหันก้นหันอะไรออกมาข้างๆเนี่ยก็ถ่ายลงมา ครับเนาะ ถ่ายแล้ว น้ำปัสสาวะก็จะไหลลงมาครับ ก็ไม่เปื้อนไม่กองไม่อะไรครับ มูลก็จะไหลลงมาข้างล่างครับช้างก็จะไม่เปื้อนเวลานอนก็อยู่ข้างบนเนาะ นี่คือทำไมไม่ปรับพื้นที่ให้เสมอนะครับ เข้าใจ <laughs> วิธีการเลี้ยงก็อย่างนี้นะครับเนาะครับบางครั้งก็ ทุกท่านก็อาจจะ มีความ หวังดีครับพวกเราขอบพระคุณครับอย่างสูงครับอืม เฮ้ยจมแต่เช้าแท้พออ้วนนี่เนาะ บ่นแต่เช้าเลยบ่นอะไรไม่รู้ <laughs> ครับ ลูก ก็ ไม่หางดีก็ ท้องเสียนะครับก็เริ่มอาการดีขึ้นครับ มูลเริ่มเป็นก้อนแล้วนะครับผม ก็โอเคครับเพราะว่า คุณตา ก็ดูแลไม่ห่างครับ เวลาถ่ายมูลออกมาก็รีบเก็บ กลัวเจ้าตัวน้อย ไปแปดเปื้อนไปจับไปต้องก็อาจจะติดเชื้อได้เนาะครับก็ดูแลกันไป อันนี้ ดูแลท่าทางคงไม่เป็นไรแล้วมั้งดูดู สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับอืม ย่างสามคุ้มมา <laughs> เมื่อวานยังล้างตัวดำเมี่ยมเลยตื่นเช้ามาขาวอีกแล้ว อืมต้องให้โดนน้ำแล้วเนี่ยมันเมษาแล้วเนี่ย พี่เมษาไหม เห็นช้างแข็งแรงไหม เฮ้ยน่า พอดีได้ลูกบอลมาไหนครับไม่รู้จะเล่นเป็นไหมไอ้ สงสัยครับยังสงสัยอยู่ว่ามันคืออะไร แต่ก็เตะไปหลายครั้งนั่นแหละ ครับ คัน ตอนนี้ น้องอาจจะมีอันนี้นะครับ เห็บเหาหรืออะไรนิดเนี่ยตามตามตัวนะ เราก็ใช้สมุนไพรชาวบ้านนะครับรักษา โดยเอา ใบสะเดานะครับ ใบสะเดา จริงๆอะใบน้อยหนาก็โอเคเนาะ แต่ว่ามันหาไม่ได้ <laughs> ก็เอาใบสะเดานี่แหละครับก็ถูตัวน้องครับ บริเวณที่เป็นซอก เป็นหลืบครับ จะช่วยบรรเทาได้ครับ ชาวช้างเขาว่ามาก็ทำปฏิบัติตามนะครับ <laughs> มีอีดูเท้าครับอี ดูเท้าซะ ฮึบโอ้โอ้ครับ เขาเตะไปข้างหน้าครับไม่ได้เตะไปถอยหลังลูกเขาเตะไปข้างหน้าครับ ทำเป็นไหม เห็นแม่ทำให้ดูหน่อยไหม <laughs> โอ้ดินเข้าปากอย่างเดียวเลย เฮ้ย เฮ้ยฟัดกับเฟียด ไอ้แม่แม่นี่ <laughs> ตีหัวแม่ จะนอนหาที่นอนนะครับเย็นๆครับเอ้ยอ่าล้มตัวแล้วเฮ้ย โอ้ ล้มตัวไม่กลัวเจ็บเลย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยพ่ออ้วนเนี่ยโอ้ยเอาสมออ้วนนี่ไปเลยไปเลยไปไปไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ้วนเลย อ้วนนี่ ไปเลยนะพ่ออ้วนไปเลยนะไปแล้วครับ อ่านี่ประเภทตีหัวเข้าบ้านครับถ้าเป็นวัยรุ่นสับวัยรุ่น ต่อยเสร็จปุ๊บกูวิ่งหนีครับ เฮ้ยเนาะสุดยอดสุดยอด อ่าอ่ากวนกวนกวน ทำไร โน้นหัวนมด้านโน้นไม่นะครับกวนแม่ ไม่รู้อยู่ว่าแผลแม่อยู่ตรงไหนก็กวน ถ่ายตื่น อึ๊บอุ้ยตื่นแต่มันต้องแรงก่อนนะครับ อีจับอย่างก็จักกระเดียมคนนี้พอนี่เนาะ นะครับดูข้างหน้าครับ ใต้ท้องแม่คือที่ที่เปิดภัยที่สุดอ่ามิ่งบอกไว้ อันนี้ไม่ออกจากคอกครับถ้าออกจากคอกมาก็จะเดินสำรวจแถวบ้านนะครับ เฮ้ยน่ารักแท้ วันนี้มิ่งไม่วิ่งนะครับวันนี้ หัวเราะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เออเห็นไหมไปกวนชอบไปกวนแม่นะ แม่อยู่ตรงไหนก็ชอบไปกวนนะครับดู ครับ นี่กัดเขี้ยว คนเขียวอ้วนนี่คนเขียวนี่มา ท่านอนครับ โอ้ยช่างแต่ว่า เอาเป็นแต่ช่างแต่ว่าฮะลูกพี่ เอาเป็นแต่ช่างแต่ครับโอ้ยเนาะ เออ ขันอย่างน้อยเนาะเออ จะกระดึบก็ไม่กระดึบนี่ดึบเหมือนพี่ดาวลูกเร็ว อ่ะดึบเหมือนพี่ดาวเร็วเห็นพี่ดาวคานไหม เป็นทหารพรานเราต้องคานนะลูก ในไฟฝึกบ้านพี่ดาวนะอึบอึบ โอ้ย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  ครับ น่ารักครับ หนึ่งเย็นๆคุณแม่ก็จะ พอไปทับขาแม่แม่ก็จะยกขาหนีครับ <laughs> ดัดแสงหน่อยนะครับ โอ้ย <laughs> ลวง เม้นว่าขี่นะขี่ลูกกับเม้นว่า ไปละ เมื่อกวน พ่อแม่มาอยู่นี้ก็เดี๋ยวกวนแม่ครับเดี๋ยวก็ดูครับ <laughs> มาแล้ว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  มาแล้วอีโอ้ยมายังไง มัน คานมาลูกคานมา คานมาไอ้ไอ้ ไปแล้ว วิ่งกลับคืนแล้ว เอาเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อเก็บได้เดี๋ยว เดี๋ยว เอา มาแล้ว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  เฮ้ยเลย ชน อย่านะอย่านะ พ่อสู้เนาะ พ่อสู้นะครับอย่ามานะเอ้ย อายาลบแม่ล่ะ พ่ออ้วนกับยายลบแม่ล่ะเอ้ย ผมเก่งเนี่ยครับพ่ออ้วนครับ กวนแม่อีกแล้ว จะไปด้านแผลแม่ตลอดเลย <laughs> ไม่สนใจครับไม่สนใจ ไม่สนใจ ที่เดิมอีกแล้วตรงนี้จะเย็นหน่อยนะครับ โอ้โห เอาสบายพวกเอาสบาย ตกใจครับเมื่อกี้ โอ้ย มิ่งน้องมิ่ง ไอ้ ข้ามันเชี่ยวครับของเชี่ยวของเขาเออ ครับ เฮ้ย <laughs> เอาละ เอาอึบเอา อึบเอา อืมถ่านเลยเอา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 เข้าไปเอา เต็มที่เลยครับ ชะลบแป๊บพ่อ พ่ออ้วนครับชะลบแป๊บครับโอ้ยไม่ไหว เอาเมื่อยครับเมื่อยแต่เช้าเลยมื่อนี่ ผมวิ่งแต่เช้าเลยครับพ่ออ้วน ไอ้ <laughs> แต่เช้าเลยครับยังไม่ได้ลุกตัวนอนเลย ลุกลุกคุณลุก เขาจะว่าเราลุกคุณนอนตื่นสายลุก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 วิ่งครับคนเก่งเร็วลุกเร็ว วิ่ง เฮ้ย มันจะนอนกับพ่อโอ้ยรบกวนนะครับพ่อโอ้ยเนาะ ผมตื่นเช้านะครับเนี่ยผมไม่ได้ตื่นสาย ทุกขาหลังครับ กัน เฮ้ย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  อีกแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อมิ่งมงคลนะครับ เป็นกำลังใจให้คุณตาและคุณยายนะครับ เข้ามาดูกันเยอะๆครับ อ่าครับ <laughs> ช้างชักกระตุก <laughs> ครับ ขอบคุณครับผม มิ่งขอบคุณครับผมโอ้ยเป็นไรครับ โอ้ย ช้างเสด็จโอ้ยช้างเสด็จครับช้างตกใจเสด็จคือตกใจหรือเปล่าไม่รู้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาดูนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราครับช่อง พังหางดีและชาวช้างทุกช่องครับ ขอบคุณครับผม